สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ขณะนี้เราอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ท้องฟ้าวันนี้สีสวยๆนะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม สวยมากเลยนะท่านผู้ชมเนาะมีปุยเมฆขาวๆนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมในเวลาขณะนี้เนาะ แปดโมงกว่าๆนะท่านผู้ชมแอดมินเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วเนาะ แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราก็มา ขอนะท่านผู้ชม ขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม บรรยากาศยามเช้านะท่านผู้ชมนะแบบนี้นะท่านผู้ชม กับภาพบรรยากาศที่เราเก็บมาฝากท่านผู้ชมเนาะ สวยๆนะท่านผู้ชมกับต้นตาลคู่นะท่านผู้ชมเนาะ ใครอยากมีคู่ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ กับภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมท้องฟ้าวันนี้สีสวยมากนะท่านผู้ชมเนาะ สีขาวฟ้าสีขาวเนาะปุยเมฆนะท่านผู้ชม สวยๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม สำหรับในวันนี้เนาะ แต่ตอนนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนเนาะทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในเวลานี้ก็คือปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม กับภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมมาท่องเที่ยวกันนะท่านผู้ชมเนาะ หรือมากราบไหว้เสด็จพ่อเสด็จแม่ที่นี่ได้นะท่านผู้ชมมาขอพรเนาะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะท่านผู้ชม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะท่านผู้ชมเนาะ มีไก่ด้วยนะท่านผู้ชมเห็นไหม ที่ปราสาทภูมิโปนนะเขาเอาไก่มาเลี้ยงนะท่านผู้ชม หลายตัวเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนะกับไก่ ด้านนู้นเป็นแม่ตะเคียนทองนะครับที่เราจุดธูปไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันเนาะ แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปดูตัวเลขนะครับท่านผู้ชมแต่เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ แบบนี้เนาะมาฝากท่านผู้ชมกันก่อนนะท่านผู้ชมทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ภาพบรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะท่านผู้ชมสวยๆเนาะ ที่เราเก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันที่นี่นะท่านผู้ชม กับบรรยากาศยามเช้าตรู่แบบนี้เนาะแปดโมงกว่าๆนะท่านผู้ชมเนาะ กับท้องฟ้าสีสวยๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนาะอย่าลืมมาท่องเที่ยวกันนะท่านผู้ชมเนาะ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่กันนะท่านผู้ชมมาขอพรขอโชคขอลาภเนาะ บรรยากาศก็น่านั่งเล่นนะท่านผู้ชมเนาะมากับแฟนนะท่านผู้ชม หรือมากับคนรู้ใจนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาท่องเที่ยวมาขอโชคขอลาภมาขอตัวเลขได้นะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมว่า วันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม สีชมพูที่อยู่ฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่ไม่เคยมาเนาะอาจจะหาห้องน้ำไม่เจอก็ตรงนู้นนะท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมด้านนู้นเนาะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรที่เราจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม ตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอดูกันนะท่านผู้ชม มีคนมาขอก่อนแอดมินแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านนู้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้ดูเนาะเห็นไหม ด้านนู้นมีคนมาขอก่อนแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่ปรากฏอยู่เป็นเลขสามสามห้านะท่านผู้ชม สามสามห้านะครับ ถ้าใครชื่นชอบเนาะตัวเลข ที่มีคนมาขอก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ตรงนู้นเนาะตัวเลขเนาะส่วนตรงนี้เป็นของแอดมินที่เพิ่งจุดนะท่านผู้ชม ตัวเลขยังยังออกมาไม่ครบนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม แต่แอดมินก็จะพาเดินเล่นก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าถ้าจะรออยู่ตรงนี้มันก็อาจจะช้าเนาะเดี๋ยวไปเดินดู สิ่งต่างๆกันดีกว่านะท่านผู้ชมนะวันนี้แอดมินก็เอาน้ำแดงมาถวายนะท่านผู้ชม ก็เชิญชวนเนาะให้แม่ตะเคียนทองได้กินน้ำแดงกันนะท่านผู้ชมเนาะแม่ตะเคียนทองที่อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ อยากจะมาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะก็ เชิญชวนนะครับมาขอตัวเลขได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่นี่เนาะกับแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันก่อนนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขธูปนะท่านผู้ชมเนาะ พาท่านผู้ชมไปเก็บบรรยากาศสวยๆดูกันก่อนนะท่านผู้ชม เผื่อใครที่อยากมาเที่ยวนะท่านผู้ชมเนาะ ที่นี่เนาะ เราก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ วันนี้น้ำเยอะนะท่านผู้ชม น้ำเต็มเลยอ่ะน้ำมาจากไหนกันเนี่ยท่านผู้ชม พอเห็นคุ้งน้ำแล้วก็รู้สึกเวิ้งว้างนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามก็ยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม ที่ปราสาทภูมิโปนนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เราเก็บภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง กับบรรยากาศช่วงเช้านะท่านผู้ชมเนาะแบบนี้นะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ ปลาในสระตัวใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม ใครจะมานั่งเล่นก็มานะท่านผู้ชมเนาะมาเที่ยวที่นี่เนาะกับบรรยากาศสวยๆเงียบๆนะท่านผู้ชม มีที่นั่งเลยนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ย พาคนรู้ใจมาเที่ยวนะท่านผู้ชมเนาะ มานั่งเล่นซื้อของมากินนะท่านผู้ชมแล้วก็นั่งเล่นดูนู่นดูนี่เนาะ กับภาพบรรยากาศสวยๆนะท่านผู้ชม มีที่นั่งสบายๆนะท่านผู้ชมเนาะ เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลข กันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม สวยนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศก็เงียบเงียบสงบดีนะท่านผู้ชมเนาะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ พาคนรู้ใจมาเที่ยวนะท่านผู้ชม มานั่งพอดรักกันอยู่ในสวนนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านนู้นก็จะเป็นปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมที่อยู่ทางทิศตะวันตก ที่เรามองเห็นในภาพขณะนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันซิว่าวันนี้เนาะ เราจะได้ ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้กันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูที่ว่าเราจะได้ตัวเลขตัวอะไรเนาะทั้งสามตัวที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือรถแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะวันนั้นขี่รถล้มยังไม่หายนะท่านผู้ชม หัวเข่าก็ยังเจ็บอยู่เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข ที่แอดมินจุดธูปไว้เนาะ
มาเข้ามาตั้งวันที่ยี่สิบเอ็ด มาเยอะ
เหรอเข้ามาทำอะไรครับ
อ้าวดอกลำเจียกมันออกดอก
ไหนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมารอดูนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขทั้งสามตัวจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ส่วนตรงนู้นนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขตรงนู้นนะท่านผู้ชมมีคนมาขอก่อนแอดมินเนาะที่เป็นเลขสามสามห้านะท่านผู้ชม แต่ของแอดมินที่จุดธูปขอในวันนี้ก็คือตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอดูซิว่าตัวเลขตรงนี้ จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันตัวที่สามนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะทั้งสามตัว เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขตัวที่สามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขตัวที่สามเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับวันนี้ที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ตัวที่สามเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนด้านนู้นนะท่านผู้ชมมีคนจุดธูปมาขอก่อนเนาะ ขอก่อนแอดมินนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับฝั่งนู้นเนาะ ชื่นชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชม มาดูตัวเลขของแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าตัวเลขวันนี้แอดมินจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม จะออกครบมาทั้งสามตัวแล้วท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า ตัวที่สามจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขตัวที่สามเป็นอะไรเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเนาะ ทำไมมัน เป็นศูนย์หรือเป็นศูนย์หรือเป็นเก้าท่านผู้ชม บางทีเหมือนเก้ามันศูนย์เนาะ น่าจะเป็นศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขออกมาครบแล้วนะท่านผู้ชมหนึ่งสี่ศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นหนึ่งสี่เก้าก็ได้นะท่านผู้ชม บางทีเหมือนเลขเก้าบางทีเหมือนเลขศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมสี่ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งสี่ศูนย์หรือจะเป็นหนึ่งสี่เก้าก็ได้นะท่านผู้ชม หรือจะเป็นเจ็ดสี่ศูนย์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นเจ็ดสี่เก้าก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ชมคิดว่าเป็นตัวอะไรก็ดูได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดสี่ศูนย์หรือจะเป็น หนึ่งสี่ศูนย์ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นตัวเลขไว้ให้ท่านผู้ชมบนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแอดมินจะเขียนตัวเลขตัวอะไรให้ท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งสี่ศูนย์นะท่านผู้ชมหรือจะเป็นเจ็ดสี่ศูนย์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือจะเป็นเจ็ดสี่ศูนย์ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสี่สี่เจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ